อ้าวแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊กันด้วยผมการทันนี้นะครับ วันนี้ก็จะไปเล่นเป็น เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ <laughs> ตอนแรกก็เล่นเป็น นักสืบไปตาที่แล้วนะครับ จะเล่นบทอะไรต่อดี แต่ไว้ว่าเป็นลูกเรือนะ คลิปที่แล้วผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่าผมจะเล่นเป็นลูกเรือ เอาอะไรดี แฮกเกอร์ดีกว่านะครับแฮกเกอร์แล้วกัน โอเค จัดไปครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเป็นแฮกเกอร์กันดีกว่านะครับ ต่อไปแฮกเกอร์ โอ้เจอเจ๊กินศพนะครับ วันนี้คลิปที่2แล้วนะเนี่ยคลิปที่แล้วก็เจอไปปีที่แล้วแล้วนะ ปีที่แล้วก็เจอพี่เขาครับ ในบนช่องนะ โอเค แฮกเกอร์ครับได้เป็น
ความยุติธรรมในการเล่นสนุกอยู่ที่ไหน
ป้าเจอพาโลงนะครับ อันนี้มีตอกบัตรด้วยนะครับ แต่กลัวตรงที่ว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ อ้าว มีหมอเปล่า มีหมอนะครับ แง่ตายต่อหน้าเลยผมไม่รู้ด้วยนะ เอาเหลืองทำอะไร หมอ กดโวยไปแล้ว โอเคนะครับ สรุปเป็นนายอำเภอ นึกว่าแบบ เห็นแล้ว เห็นยิงชุบเต้นเลย <laughs> อ้าวทัพทีมไม่โหวตหมายความว่ายังไงครับ แน่ทำงานอยู่หรือเปล่านะคนนี้ เห็นแบบโปรไฟล์เขาเป็นไปอยู่ในออฟฟิศอย่างนี้ <laughs> ไปดูเขาไปดูไปยุ่งเรื่องอ้าวทัพทีมโหวตน้ำตาลนะครับ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห กดอีกแล้ว เจ๊กินศพหรือเปล่าที่เป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมข้ามไปก่อนเผื่อยังไม่มีข้อมูลนะ เจ๊เป็นหรือเปล่าครับ อ้าวโหวตแดงทิ้งนะครับ โอ้ แดงเป็นนะครับ เผลอโหวตข้ามไปแล้วด้วย <coughs> โอเค มาแฮกกันสักนิดครับ โอเคแฮกเลย ว่าไงครับ โอเค เหลืองกับขาวอยู่ด้วยกัน ทับทิมน้ำตาลมอเตอร์ล่าง โอ้ เรียบร้อยปลาปลาระเบิด อ๋อ ต่อหน้าเลย โอ้ ผมว่าแล้วนะครับ ว่าเจ๊แกต้องเป็นนะ <laughs> ว่าแล้วเจ๊เป็นนะครับ
ความยุติธรรม
เจ๊กินศพเป็น
จะไม่ทรยศตัวมันเอง
เจ๊แกเป็นอะไร โอ้โห เป็น sniper โดนน้ำตาลยิงนะครับ โอเค โอเคนะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแฮกเกอร์ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ